ใครอยากได้เครื่องหล่อๆแบบผมนะครับ เครื่องนี้นะครับ จบไปในงบ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟังกันอีกรอบ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เคสเป็นของ Tsunami Maxa ครับ ดูไฟคาดเส้นด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับผม อย่างนี้เลย แล้วก็พัดลมในเครื่องรวมมาชุดน้ำเนี่ย สี่ ตัว อ่ะ เดี๋ยวไล่สเปคให้ฟัง เครื่องนี้เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบสอง สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ นะครับ สิบสอง Core ยี่สิบ thread Turbo สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม Viper Gaming สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ แรมกี่จิกนะ แรม สามสิบสอง จิกนะครับ พูดผิดนิดนึงนะครับผม แรม สามสิบสอง จิก ตัวละ สิบหก จิก ก็กลายเป็น สามสิบสอง จิกนั่นเองนะครับผม ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก มาพร้อมกับการ์ดจอ GeForce RTX สามศูนย์แปดศูนย์ โอ ซี สิบ จิกนะครับ จาก TUF Gaming ASUS นั่นเองนะครับผม สามพัดลมสวยงามนี้ โลโก้ไฟชัดเจน ต่อไฟเลี้ยงนะครับ แปดบวกแปด ตามนี้เลยนะครับผม ให้ดูการ์ดจอดีๆ อย่างนี้ ดูการ์ดจอฮะ ซีลพลาสตรงพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้ลอกเลย เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อน เดี๋ยวพูดภาพรวมเครื่องนี้ก่อน เมมบอร์ดตัวนี้เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก ASUS Wi-Fi เป็น Wi-Fi นะครับผม เป็นบอร์ด Wi-Fi นั่นเอง พอลูกค้าเพิ่มนะครับผม แล้วก็ตัว Power Supply เป็นของ Aerocool เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอนตามนี้ ชุดน้ำสองตอนจาก Tsunami นะครับผม สองร้อยสี่สิบ มม หม้อน้ำอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ สวยงามจบเจ้าเย็นเจี๊ยบแน่นอนที่เครื่องนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือสอง แต่สภาพดูสภาพครับ สภาพมือหนึ่งชัดเจนนะครับ ประกันร้านให้หนึ่งปีนะครับ ซีลพลาสติกยังไม่ได้ลอก ไม่มีสนิมไม่มีเกลือแน่นอนครับ พัดลมแบบหมุนสบายสบายแน่นอน ไม่มีเสียงดังรบกวนใจอย่างแน่นอนนะครับผม การ์ดจอมือสองร้านเราคัดสภาพอยู่แล้วนะดังนั้นแล้วใครที่รู้สึกไม่พอใจไม่สบายใจไปเล่นการ์ดจอมือหนึ่งได้ แต่ราคาเพิ่มเพิ่มอีกเยอะนะครับผม อ่ะ จบตามนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่น โฟร์ เค เล่น ทู เค ได้ทุกเกมแน่นอน แล้วก็สั่งคอมแถมเสื้อ นี่ฮะ เสื้อเจนใหม่ล่าสุดจาก BossPC นะครับ